ตากแดดอยู่นี่ลูกเออแม่ตากแดดเอ้ยไอ้เจ๊
มาสามเลย ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองเมื่อคืนนี้
เนี่ยตัวผู้ ไอ้ตัวเมียตัวเนี้ยตัว ไม่ต้องพาลูกไปตรงนู้น
จ่ายลูกดีนะตัวเนี้ย สามเลย ทุกตัวก็จะมาสอง
อันนี้ไม่ใช่นะ
ฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่นะ
อ้าว
เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่นะตัวเนี้ย
โอ้
ตัวนี้เล็ก ใครมาก็แซงหมด
บนเขา
แล้วใครจะเป็นคนป้อนนมเลยเนี่ย เนี่ยตัวเมียเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเมื่อคืนสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เดี๋ยวสุ่มมาครอบก่อน
แต่เช้าเล่นกันเกลื่อนเลย
เออไปหานมไปลูกไป เนี่ยตัวเมียเนี่ยตัวเนี้ยรับบึก เนี่ยเช้า ไม่ดูดิ เฮ้ย ทำไมตัวนี้
ออกก่อนเขา
<laughs> อย่าว่านะอย่าว่าหลานได้ยินนะ กัดจุน
กินนมแม่ดีป่ะเลยออกมา
แข็งแรงเห็นอย่างเงี้ย แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรง ดูดิตัวเท่ากัน
ไซส์นี้มา ไล่เรียกกันหมดเลยอ่ะ
ดูให้ลูกกินนมกันลูกเดี๋ยวเอากล้วยให้
ยังดีนะได้แม่พันธุ์เพิ่มมาอีกสองตัวเมียสองเลยตัวผู้หนึ่งแปดสาม
ตัวแรกขึ้นมาได้ยินเสียงร้องแอะแอะอ้าวสอดเป็ดนี่ว่าเนี่ย
เออ
พอเลยไปทีอ้าว
สาม สามเลยใช่ไหม
สาม เดี๋ยวลูกเดียวเดียวไปเอาสุ่มมาครอบไว้ก่อนวัน
ไม่เป็นไรให้เดินไปเถอะ
ไม่กลัวตัวใหญ่มัน
ไม่เป็นไรครอบไม่อยู่หรอก สุ่มไปครอบก็พังหมดเลยสุ่ม
ตากแดดก็ลูกตากแดดก่อน
ไปนู่นนู่น
ไม่ต้องตาม นมก็ไม่มีเขายังไม่ได้ไปเอาให้ ทิ้งหมดและบังฟางเนี่ย สองวันก็เป็นมาเมียขึ้นแล้ว เดี๋ยวลูกเดียว
แปดสาม
ลูกมากินก่อน